ปัญหาการตั้งท้องในวัยเรียน วัยรุ่นเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย จิตใจ และเป็นช่วงวัยที่มีปัญหามากมาย เช่น ปัญหาการเรียน การติดเกม การคบเพื่อน และความรักในวัยเรียน สามารถส่งผลทำให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์กันได้ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติ รู้หรือไม่ว่าปัจจุบันวัยรุ่นไทยที่มีอายุ 15-20 ปี มีอัตราการคลอดบุตรคิดเป็นร้อยละ 14.2 จากสถิติปี พ.ศ. 2546 ถึงปี พ.ศ. 2559 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พบว่าวัยรุ่นไทยจำนวน 5 ล้านคน จะมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศถึง 1.25 ล้านคน มีอัตราการตั้งครรภ์อยู่ที่ 250,000 คนต่อปี และมีอัตราการคลอดบุตรอยู่ที่ 120,000 คนต่อปี สาเหตุหลักมาจากการมีความรักในวัยเรียน การมีเพศสัมพันธ์กัน ส่วนใหญ่วัยรุ่นจะขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย รวมทั้งสื่อต่างๆของโซเชียลทำให้เกิดการลอกเลียนแบบ นับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาต่างๆ ที่จะรุมเร้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิตของแม่และเด็ก ทำให้วัยรุ่นที่ตั้งครรภ์อายเพื่อนจนต้องออกจากสถาบันการศึกษา ทำให้ขาดโอกาสในการทำงานที่มั่นคงต่อชีวิต การไม่พร้อมเป็นมารดานำไปสู่การทำแท้งที่ไม่ปลอดภัย ส่วนใหญ่จะใช้บริการคลินิกเถื่อน ทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิต และเด็กที่ถูกทอดทิ้ง ขาดการได้รับการพัฒนาตามวัย ขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่ ทำให้เกิดการเจริญเติบโตที่ไม่ได้คุณภาพเหมือนบุคคลทั่วไป ซึ่งควรมีการป้องกันที่เหมาะสม ควรเริ่มตั้งแต่จากสถาบันครอบครัว พ่อแม่หรือผู้ปกครองควรให้ความรักและใส่ใจดูแล สถาบันการศึกษาควรมีการจัดกิจกรรมต่างๆ หรือคาบเรียนที่ให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษา วัยรุ่นผู้หญิงควรรู้จักการแต่งตัวให้มิดชิดไม่ล่อสายตา รู้จักสวมถุงยางอนามัยก่อนการมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งเสมอ